นายกออกมายืนยันแล้วว่าแนวคิดเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเปลี่ยนระบบการเลือกตั้ง จากเขต สี่ร้อย ให้เป็น ห้าร้อย แล้วก็ไม่ให้มีเรื่องของบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย เลยเนี่ยเป็นเรื่องเลอะเทอะเป็นเรื่องที่ไม่จริงท่านผู้ชมเรียกว่าเป็นกระแสมาเหมือนกันช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะตัดเรื่องระบบบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยออกไปแล้วก็ให้เหลือแต่สสเขตอย่างเดียว การเลือกตั้ง เมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านผู้ชม เราใช้ระบบการเลือกตั้งแบบ สี่ร้อย หนึ่งร้อย ก็คือระบบเขต สี่ร้อย แล้วก็บัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเป็นประเด็นเป็นกระแสขึ้นมาท่านผู้ชมก็เพราะว่ามีคนเนี่ยไปคิดแล้วก็มีการหยิบเรื่องนี้มาพูดว่า อนาคตเนี่ยความเป็นไปได้ถ้าอยากตัดไม่ให้ก้าวไกลเนี่ยชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายคราวก่อนนี่การเลือกตั้งเมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ก้าวไกลเขาชนะมา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะท่านผู้ชมเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่ง ตัว บัญชีรายชื่อเนี่ยก็ได้ประมาณ สามสิบเก้า คนแล้วก็ตัวเขตนี่ก็ได้มาอีกประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ กว่ารวมกันนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ทีนี้มันก็มีแนวคิดแบบนี้แหละท่านผู้ชมจากพรรคการเมืองฝ่ายตรงกันข้าม ว่าเออเป็นไปได้หรือไม่ว่าถ้าเราจะสกัดพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ให้ตัดเรื่องของบัญชีรายชื่อไปเลยให้เหลือแต่สสเขตอย่างเดียวเพราะสสเขตอย่างเดียวเนี่ยพรรคอื่นๆในรวมกันก็น่าจะมีพลังพอที่จะสู้พอที่จะสกัดพรรคก้าวไกลไปได้มันก็เลยมีแนวคิดว่า เพราะถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ให้ไปในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเลยไหมแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ตัดไปเลยบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคนเนี่ยไม่ต้องมีเพื่อไม่ให้เรียกว่าตัดโอกาสพรรคก้าวไกลที่จะเป็นพรรคอันดับหนึ่งแล้วก็ให้การเลือกสสเนี่ยมันมาจากระบบเขตอย่างเดียวไม่ต้องมีระบบบัญชีรายชื่อ นี่แหละเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นมีคนไปถาม คุณเศรษฐาทวีสินซึ่งช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลงพื้นที่นะแกไปชลบุรีไปพัทยาไปอุตภเปาไปดูเรื่อง อี อี ซี ไปดูเรื่องสนามบินอุตภเปาท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็ไปดูเรื่องของการสร้างรถไฟ เชื่อมสามสนามบินเนี่ยคุณเศรษฐาตอบเรื่องนี้เลยแกบอกว่าไม่มีนะเท่าที่คุยกันก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่มีไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลยในที่ประชุมพรรคหรือว่าของรัฐบาลหรือว่าฝ่ายใดแล้วก็บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ถ้าจะทำจริงเนี่ยมันต้องผ่านสภงสภามันต้องได้ความร่วมมือจากหลายฝ่ายแล้วก็บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่รู้เอามาจากไหนถ้าเอามาจากพรรคก้าวไกลก็แสดงว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นคนพูดแต่เพื่อไทยเนี่ยไม่มีอย่ามาถามเรื่องนี้เลอะเทอะแกบอกว่าคุยกับคนที่ตามไปด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณสุริยะหรือว่าใครที่เป็นผู้ใหญ่พรรค เพื่อไทยเนี่ยก็บอกว่าไม่มีนะเพื่อไทยไม่มีแนวคิดที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญปรับเรื่องระบบการเลือกตั้งจาก สี่ร้อย ให้เป็น ห้าร้อย ตัดบัญชีรายชื่อเพื่อที่จะสกัดก้าวไกล คุณเศรษฐาก็บอกว่าแหมไม่ถึงขนาดนั้น ไม่มีการคิดขนาดนั้นก็เรียกว่าแหมกลายเป็นมุมการเมืองนะแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องร้อนเหมือนกันแต่ว่าเรื่องนี้ทางก้าวไกลเขาก็ออกมาพูดก็บอกว่าไม่กลัวให้ตัดแบบไหนให้กติกามายังไงเขาก็พร้อมสู้แต่ว่าฝั่งเพื่อไทยเขาก็บอกนะตัวนายกก็ยันเองเลยบอกว่าไม่มีนะแนวคิดที่จะไปตัดบัญชีรายช่องรายชื่อเนี่ยออกไปจากหนึ่งร้อยแล้วให้เลือกเขตการเลือกตั้งทั่วประเทศจับเลือกเขตได้หมดเลยห้าร้อยเขตทั่วประเทศเนี่ยคุณเศรษฐาก็บอกว่าไม่มีแล้วก็ยืนยันเลยนายกบอกเลอะเทอะอ่าก็ต้องดูกันว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการโยนหินถามทางของก้าวไกลหรือว่าจริงๆแล้วเพื่อไทยอยากจะทำแบบนี้จริงๆเพื่อที่จะสกัดก้าวไกลไม่ให้กลับมาชนะการเลือกตั้งรอบหน้านี้ล่าสุดเนี่ยคุณชัยธวัฒน์ก็ออกมาบอกนะแกจะเป็นรัฐบาลให้ได้นะแล้วก็มั่นใจว่าก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลแน่ๆคุณพิธาก็เคยพูดสามร้อย สามร้อยห้าสิบคุณชัยธวัฒน์ก็เคยพูดเรื่องสองร้อยห้าสิบ สามร้อยเหมือนกันก็ต้องมาดูว่าอนาคตการเลือกตั้งถ้ามีขึ้นแต่คงไม่เร็วแบบนี้ท่านผู้ชมพรรคก้าวไกลจะชนะการเลือกตั้งหรือไม่แล้วก็เรื่องสูตรที่จะเอามาใช้ในการสกัดก้าวไกลตัดบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยเลือกตั้งเขตจากสี่ร้อยให้เป็นห้าร้อยเนี่ยจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่หรือเป็นแค่เรื่องของการโยนหินถามทางเท่านั้น